สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ๋อ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Undercover เกมแห่งมิตรภาพกันอีกแล้ว
โอ้โห
หรือชื่อไทยที่เราบัญญัติขึ้นมาเองว่าเกมจูงควาย
จูงควาย
มิตรภาพจริงไหม
มิตรภาพจริง
มิตรภาพเต่าเป็นเต่า
มิตรภาพจริง
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ตะภาพ
เป็นมิตรกับตภาพ
วันนี้เรามีสปอนเซอร์ด้วยนะครับผมต้องขอบคุณ HP ZBook Power G10 ด้วยครับที่สนับสนุนให้เรามีคลิปสนุกๆกันแบบนี้ด้วยนะครับผม
ครับผม
เอ๊ ดีดีดี
อย่าไปรอช้าไปดูกติกาก่อนดีกว่า
กติกาเกม Undercover ผู้เล่นจะสามารถเป็นได้ทั้งคนธรรมดา Undercover และ Mr. White โดยผู้เล่นจะได้รับคำปริศนาของตนเอง คนธรรมดาจะได้คำเดียวกันทั้งหมด Undercover จะได้คำที่ใกล้เคียงกับคนธรรมดา ส่วน Mr. White จะไม่ได้คำใดๆเลย ผู้เล่นจะต้องให้คำใบ้เกี่ยวกับคำปริศนาของตนเอง Mr. White จะต้องใช้ไหวพริบในการคาดเดาคำปริศนาของผู้เล่นคนอื่น ในแต่ละรอบจะมีการโหวต โดยผู้ที่ถูกโหวตมากที่สุดจะต้องออกจากเกมทันที และจะต้องเปิดเผยบทบาทของตน คนธรรมดาจะชนะได้ก็ต่อเมื่อ Undercover ออกจากเกมจนหมด แต่ถ้า Undercover เหลือจำนวนเท่ากับคนธรรมดา Undercover ก็จะเป็นฝ่ายชนะ Mr. White จะชนะได้ก็ต่อเมื่อถูกโหวตออก และสามารถทายคำปริศนาของคนธรรมดาได้ถูกต้อง
ฮ่
ประมาณนี้
เรียกรายการแต่ว่าเราไม่ได้เล่นแค่4คนครับวันนี้
า
ครับวันนี้เราเล่น
เพราะสี่คนมันน้อยไป
ขอเชิญแขกรับเชิญของเราน้องเบนและน้องทราย
แทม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 แท
คันหูมากเลย
ม
โอเควันนี้เราจะมาเล่น Undercover เกมจูงควายกัน
มีคอนเทนต์ตลอด
คำแรกผมใบ้นะซัมมาแบ้ซัมมาแบ้ซัมมาแบ้
เดี๋ยวมึงได้ตอบแม่
โอ้
มา
โอเค
ไฟฟ้า
คงทน
คงทน
อ่า
ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่
ต้องแช่ต้องแช่โอเค
อืมเป็นของที่มีทุกบ้าน
เอ้
เอ้
ยเชน
ย
อะไรดีวะอะไรดีวะแล้ว
แข็งแกร่งแข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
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 อ่า
เฮ้ยมึงก็ต้อง
แกร่ง
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ที่มึงต้องเข้าใจ
แข็งแกร่งอ่ะแข็งแกร่งเอ้า
ของมันแข็งแกร่ง มันแข็งแกร่งอ่ะ
มันแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งอ่ะ
มันโอ้ยมึงคิดดูแข็งแกร่งครับ กูพูดไม่ได้
ถ้ามึงไม่ได้คนแรกนะมึงโดนมานานแล้วนะ
รู้แล้วรู้แล้วซัมมาแบ้ซัมมาแบ้
มึงรอดตรง
สมาแม่เนี่ยนะ
ซามาแบ้นะคนแรก
มึงไม่ได้รอดด้วยคำนะ
กูว่าไม่บอลก็ชิงในใจกูอ่ะ
ฉันว่าชิน
เอาแข็งแกร่งอ่ะหนึ่ง
แล้วแต่ใจไขว่คว้า
และใจไขว่
เฮ้ย
แล้วใจ
ขวาเลยนะครับผมไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงเพื่อน
เฮ้ยให้กู เดี๋ยว มึ งอย่าไอ้เบนพูดอะไรนะ
อะไร
มึงพูดว่าอะไรนะ
นะพี่ คงทน
เนี่ยไม่ง่ายกว่าหรอคงทนอ่ะ
อุ้ย
ก็เดี๋ยวไล่ต่อไป
ได้ต่อไปเดี๋ยวตามไป
เอา
ผมถือว่าผมเอาคุณก่อนไปละ
เออเอาลองก่อน
ไม่
ลองก่อน
แต่ซัมเมอร์แบ้มึงอะ
ชิปหายแล้วแต่ผมอะเข้าใจตั้งแต่แรกเลยนะของพี่อะ
ซัมเมอร์
ซัมมาแบ้ซัมมาแบ้
แปลว่าอะไรวะ
แบ้
กู
เอ้า
เข้าใจได้ไงวะ
ยังไม่รู้ตัวเองเลยเนี่ย
แม่
อืม
ไอ้เหี้ยมองผมไม่เชื่อใจกูสมัครแม่กูคนแรก
สมัครแม่กูเข้าใจแต่กูยังไม่รู้
เข้าใจได้ไงสมัครแม่กูไม่เข้าใจเลย
มึง
อาจจะเสมอ
คงทนน่ะมันเข้าหมวดนะเว้ยไฟฟ้าแล้วคงทนอ่ะไอ้เหี้ยถ้าไม่ได้คำแม่งไม่ใช้คำนี้หรอกเข้าหมวดนะเว้ย
จริงของพี่ใช่
เออ
ผมว่างั้นแหละ
เออใช่
ไฟฟ้าอะไรเหี้ยอะไรมาคงทนน่ะไฟฟ้าบวกสองแม่ได้คงทนได้ไง
ใช่ใช่ใช่ เออ
อย่าไปหลงดิใช่มันได้คำ
อ่าใช่ ผมไม่ได้ตาม
เออ
เออมีไอมีทุกบ้านนี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยว บางทีอะนอกบ้านมันอันนี้มันไม่ได้มีนอกบ้านไง
เออสำแรกไฟฟ้ากลายเป็นคงทน
แล้ว
มันเป็นง
ได้ไง
มึงเหรอ
านลูกค้าไงเข้าใจป่ะไม่กูไม่ใช่คำพิเศษ
แล้วมึงเหรอ
คือเนี่ยนี่มันเอาคุณสมบัติ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
งานลูกค้าไม่เกี่ยวเพราะว่ามันแรนดอม
ไม่มีเลย แรนดอม
ใช่อันนี้คือคำแรนดอม
มันแรนดอม
อ๋
กูเอา
อ
อ๋อ
ตามคำที่กูได้เลย
กูรู้แล้วกูรู้แล้วไอ้บอล
กูเจอรู้แล้วไอ้บอล เฮีย
เออ
มันตะกะมันคิดว่าต้องเป็นคำลูกค้าเลยมีทุกบ้านไอ้เฮีย โปไอ้สัตว์ใช้โป ไอ้เหี้ยน่าหลาย
ไม่ได้หน้าหลา
ของลูกค้า
อ่ะเดี๋ยวรู้
หนวกหู
แข็งแกร่ง
ไอ้แก
แข็งแกร่ง
แข็งแก
อ่า
ไม่ มึงคิดดูแข็งแกร่งครับมึง
ถ้ามึงไม่ได้คนแรกนะมึงโดนมานานแล้วนะ
เออ
ไอสัตว์เป็นสมาแบ้เนี่ย
สมาแม่
มึงไม่ได้รอดด้วย
งั้นเราโหวตไหมหนึ่งสองสาม
เสมอ
สมาแบ้เลย
อ่ะต่อไปเอาไป
สมาแบ้
เอาสมาแม่ดิมา
เอาให้โหเฮียจะบอกให้เอาให้ชัดก็ไม่ได้อีกอะ
กูอ่ะคำนี้สมาแซ่สมาแซ่สมาแซ่
โอเคโอเคโอเค
โอเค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 
ของกูนะไอติม
เฮ้ย
มีเป็นแท่ง
เนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์
โอเค
จบ
ใส่
ขั้วโลกหมีแพนด้า
บอล
ไม่บูด
มง เข้าใจกูเปล่า
ไม่
เฮ้ย
มีอยู่สองอย่าง
อ๋อ
ไม่รู้แล้วก็อยากตอบ
มงอ่ะ
อย่างไอบอลยังไงก็ไม่ใช่คนธรรมดาเพราะมันไม่ได้มีทุกบ้านคำที่เราได้
ถูกของพี่
มันเป็น undercover ถูกป่ะมีทุกบ้านเหรอบ้านกูก็ไม่มี
บ้านผมไม่มี
บ้านกูไม่มี
บ้านมีป่ะ
ไม่มี
มีป่ะ
ไม่มี
ไม่มี
เอาจริงๆพูดอย่าเพิ่งตามที่เขาจูงดิ มีบอกมีไหมเชื่อกูดิ
เอ้า มี ก็เจอแล้วสองคนนี้ถูกป่ะ
อะไรแต่อันนี้เขาว่ามันมีแค่คนเดียว
ก็รู้แล้วก็หนึ่งไว้หนึ่ง cover ไง
อ่ะเดี๋ยวให้เขาบอกกันดิ
หนึ่ง
หนึ
เดี๋ยวกูเหร่อกูเหรอกูเหรอมงมงมง
ง
มีอยู่สองอย่าง
อ๋อ
ไม่รู้แล้วก็อยากตอบ
บอลยังไงก็ไม่ใช่คนธรรมดา เพราะมันไม่ได้มีทุกบ้านคำที่เราได้
เป็นของที่มีทุกบ้าน
สอง
ไอ้บอลไอ้บอล
สาม
ตั้ม
ไอ้บอล
เฮ้ย
บ้าเอ้ย
โอ้โห
ไม่ได้ จินตลา
เห็นไหมล่ะผมบอกแล้ว
งง โอเคโอเค
มีอยู่สองอย่าง
ไอ้พวกคำพิเศษอ่ะ
อ่า
ไม่อยากตอบก็เอาเลยอ่ะรู้คำแล้ว
ยังไม่รู้คำเลยยังไม่รู้
ตอบเลยนะ
เออ
ได้เลยพี่
โหยผิด
ผิดครับ
ผิดครับ
โอ้ ยใครจะรู้ไอ้บ้า
เอาละอ่ะคนแรกหมูเติ้ลครับ
ของกูนะ
ได้
อ่า
ห้องสี
น้ำแข็ง
วุ้น
เย็น
เย็น
ตามนะนี่ตามจากน้ำแข็งวุ้น
ใช่ใช่
ดองดอง น่าจะโดนอยู่แล้วนี่ ก็เอาดิ
หนึ่ง
สอง
สาม
Undercover ถูกจับได้
อ้าว
ลงบงก
โอเคครับตามเมื่อกี้ก็คือ
ประชาชน
ฝ่ายชนะไป ประชาชนได้คำว่าตู้แช่แข็ง Undercover ได้คำว่า
ตู้เย็น
ส่วน Mr. White ไม่ได้คำ
ตอบว่า
ผมเขียนว่างิ้ว
เฮ้ยมึงเชื่อเป็นจริงจริงเหรอวะ
ประชาชนก็มีเบนมาร์คเติ้ลและทราย Undercover ก็คือบอลแล้วก็ Mr. White ก็คือชิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับยังไม่จบวันนี้ยังมีอีกวันนี้เราเล่น15 เกมเลย
ยาวๆเลย
พวกคุณนะครับได้เห็น intro แล้วนะครับแต่อยากบอกว่าพวกเรายังไม่ได้เห็นเลย
ยังไม่เห็น
นะเพราะว่าพวกเราจะทำกันวันนี้นะครับผมโดยใช้ HP ZBook Power G10 นะครับ
ครับผม
ในการทำ intro
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวนี้เราไปทำกันครับผม
อยากรู้เบื้องหลังเป็นไงไปชมกันเลยฮะ
ไอเหลิม intro รายการที่คุณทำเนี่ยเสร็จ
ใกล้แล้วพี่เอ้ยลื่นมากเลยอันนี้ให้พี่ตัวใหม่ป่ะผมไม่เคยเห็นนะ
ไปอยู่ไหนมาวะนี่มัน HP ZBook Power G10 ที่รองรับการทำงานแบบดุเดือดไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันหรือ 3D ก็ทำได้สบายไม่ติดขัดด้วย CPU Intel Gen 13 Core i7 เนี่ยแสงตรงนี้เดี๋ยวมึงดึงลงนิดนึง
ได้
ปรับอีกนิด
รู้หรือเปล่าว่าเขามากับการ์ดจอ NVIDIA RTX 2000 ตัวเนี้ยดีไซน์สวยรับรองความปลอดภัยเพราะมีระบบกู้ข้อมูลและคุ้มครองภัยคุกคามด้วยนะ
เฮ้ยแดง
ถือว่า safe นะทำงาน
ไอ้แดงสีแดง
โอเคได้
แดงส้มเฉดเทสดีเลย
เอ้ยงั้นเอาตัวสีแดงสุด
แล้วเรื่องสีอะพี่อย่างของผมเนี้ยทำทั้งกราฟิกทั้งตัดต่อเงี้ยเหมาะกับผมปะ
มึงไม่ต้องห่วงเรื่องสีเลยเพราะว่ารุ่นเนี้ยเนี่ยมันสามารถปรับสีได้เหมือนจินตนาการบนจอใหญ่ความละเอียดสูงภาพเนี่ยคมชัดไม่มีแสงสะท้อนด้วยเทคโนโลยี anti-glare และไม่ต้องกลัวเรื่อง reflect เวลาทำงานเนี่ยไม่ต้องกลัวพวกคนที่แบบมาแอบดูจอ
แล้วถ้ามึงไปตัดต่อแล้วทำสีในงานนะเว้ยบอกได้เลยว่า Dream Color ค่าสีตรง 100% บน Panel IPS Grade แน่นอน
ป๊าดเหมาะสำหรับสายทำงานหนักๆจริงๆพี่เหมาะสำหรับผมมากๆด้วย
ใช่
นี่นั่งข้างๆนี่ยังไม่เห็นแบบเงาสะท้อนเลย
ใช่
ไหม
เนี่ยกูยังไม่เห็นเลยมองไง
มึงไปมองหลังจออะไรบอล
อันนี้มุก
ชอบงานหนักใช่ไหมเดี๋ยวเอา intro ไปอีก128ตัว ว่าพี่ไปกันแล้วเดี๋ยวพี่ไปเข้าน้ำเข้าเนื้ออะไรเดี๋ยวยกคอมไปด้วยเดี๋ยวพี่มาเล่นเกมต่อ โอ้โหลื่นนะ
สวยงาม
ลื่นมาก
ใช่
นะครับ HP ZBook Power G10
ใช่ครับผมเป็นไงบ้างครับประสิทธิภาพการทำงานของ HP ZBook Power G10
สุดยอดพกพาไปทำที่ไหนก็ได้
ครบจบในเครื่องเดียวจริง
ถ้าได้ก่อนหน้านี้เรามี intro แต่แรกแล้ว
ถ้างั้นเราไปดูเกมที่2
เกมที่2กันเลย ใครคนแรกครับ
มีโอกาสอ่ะ
ก็มึงอะอาจจะมึงอะ
มีโอกาสอ่ะถ้าไม่เข้าแก๊ปแทงแม่งเลยจบ
เรียน
ซัมเมอร์โบ
อ่าเฮ้ยวนเลยวนเลยวนเลย
โอเค โอเค
ยอมยอมยอม
วนเลย
ยอม
วนเลย
ไม่ยอมนี่ของจริง
ยอมยอม
เฮ้ยพูดไปแล้วมัน record แล้ว
นี่ของจริง
ยอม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 
แล้วเตรียมตัวกันทุกคนเลยนะ
ยอมยอมยอมโอ้โหจ้องเลยเนี่ย เที่ยง
อะไรอ่ะ
คนละคำเหรอ เฮ้ยคนละคำเหรอ
ให้โอกาสอีกทีไหมหรือว่าแบบ
เที่ยงเที่ยงตรงเที่ยงตรงเที่ยงตรง
เที่ยง เที่ยงตรง
อ่า
เออห่าว่ะ
อ๋อ ถ้าเที่ยงตรง
เออเที่ยงตรง
ถ้าเที่ยงตรงเรียงสี
เที่ยงตรงยืนเรียงสีกัน
เรียงสีกัน
เข้าแถวอะตามตัก
อืม
ให้บัตรเข้ามาเนี่ย
อยากฟังชิดๆว่าเขาจะตามคนนี้ไปเปล่า
อ่า
เที่ยงเที่ยงตรงเที่ยงตรง
เที่ยง
แต่มั่นใจไหมล่ะว่าคุณได้อ่ะ
ไม่คุณก็กำลังเล่นกับ mastermind นะ
ไอ้เดียวนะมันกำลังจะตายแล้วชะตามัน
คุณรู้ใช่ไหม
ใช่ชะตา
อีกนิดเดียว
ไม่แ
ไอ้หนู
ไอ้หนู
ต่เข้าใจไหมว่า
มันจะตาย
เอง
หลังจากเนี้ยถ้าเกิดพูดอะไรไปอ่ะ
แล้วลูก
เฮ้ยขอเข้าไปอีกรอบนึงขอเข้าไปอีกจะตายนึง
อาจจะเข้า
ไม่ ไม่ได้คุณ
ฮะ
เดี๋ยวตาหน้ากูจะพูดชัดๆเลย
จริงปะ
เออไอ้เหี้ยกูแม่งกลัวมันรู้กลัวไว้รู้กูเลยต้องเล่นแบบนี้เออ
ได้ อ๋อ โอเคโอเค
เยอะ
เยอะอะไรวะมึงคิดดีๆเยอะอะไรเบนซ์
อืม
เยอะเหี้ยโคตรโคตรกว้าง
เออใช่
อ่ะตายมา
ใช่ไหม
นี่
12 24 36
เออสูงร้อยกว่าชอบ
อ๋อ ชอบ
แม่
นะชอบ
ชอบ
ชอบแม่
นะ
เฮ้เดี๋ยวนะอก12เอว 24ตูด36
อ่า ใช่
หุ่นเป็นงี้เหรอ
ใช่เป็นแนวพีระมิดเขากำลังฮิต
อันนี้มีใครไม่เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจฉันเข้าใจแก
เขากำลัง
ฉันไม่เข้าใจเบนซ์
เออ
ขอกูเข้าไปจะตายเถอะวะ อีกจะตายเนี่ยเถอะวะ กูจะชัดๆให้มึงเลย
มึงเข้าไปมึงก็ซัมมาเบ้
เออ อ่ะบอลนะมาเอา
อย่างสีเหลือง
เล่นมุกเหรอ
อ่ะเรียงแถวแล้วไง
เอาคำนี้จริงไหมเนี่ย
อ๋อเรียงแถว
แล้วเรียงแถวกันมาแล้วไง
เอาคำนี้จริงไหมเนี่ย
คำนี้เลย
อย่างสีเหลืองนะ
อย่างสีเหลือง
โอเคอย่างสีเหลืองมั่วนะเนี่ยมั่วนะเนี่ยมั่วนะเนี่ย
พูดอยู่
อย่างสีเหลืองมั่วนะเนี่ย
เออกูพอจับ
พูดแล้วพูด
เออ
เขาได้แล้ว
เออ
กูว่ากูเจอ Mr. White กับ Undercover แล้ว
น่าจะใช่
ใช่
คิดงั้นโหวตเลยไหมเก็บ Undercover ไปก่อนเลย
ต้องเอาต้องเอาต้องเอา
ต้องเอา
ต้องเอาต้องเอาเดี๋ยวมันได้
ต้องเอานะ
ได้
คำ
เดี๋ยวมันไล่
เออ
เออ
คำไม่งั้นไม่ได้คำมันจะเนียน
มันได้คำเดี๋ยวมันได้คำเดี๋ยวมันได้คำ
เออเดี๋ยวจะเนียน
มันจะเนียนนะทุกคน
เบนซ์ดีกว่าเบนซ์ก่อนดีกว่าเยอะเลยกูว่ากว้าง
แต่ขออีกตาหนึ่งใช่ไหมขอเข้าอีกตาหนึ่ง
เอออันนี้
ขออีกที่ตาด้วยวะ เชื่อกูจริงตายเบนซ์เบนซ์เบนซ์
ตามแต่ใจปรารถนา
หนึ่ง
ตาจากใจหมายวะ
หนึ่ง
ให้บัตรทำไม
อยากฟังชิดๆว่าเขาจะตามคนนี้ไปเปล่า
อยู่ที่ตามใครดีกว่า
ใช่
ไม่คุณก็กำลังเล่นกับ mastermind นะคุณ
อันนี้มีใครไม่เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เข้าใจฉันเข้าใจแก
เขากำลัง
ฉันไม่เข้าใจเบนซ์ ขอกูเข้าไปจะตายเถอะวะ อีกจะตายเนี่ยเถอะวะสองสาม
สองสาม
ชึก
เฮ้ย ไอเฮียเบน ยากมาก เรียงสีลุงไม่พูดอะไรกันหน่อยพูดอะไรดิ พูดอะไรดิ
พูด
เหมือนที่กูพูดกับชิ้นอ่ะ
เอ้ยพูด
12 24 36เป็นพวกเดือนปะวะเป็นพวกเดือนหรือวันหรือเวลาปะวะมันคือวันเดือน
ทำไมกูไม่วิเคราะห์แบบมึง
แต่มึงวิเคราะห์ยังไม่มีใครฟังมึงเลย
ที่จะมาตอบงิ้วคนละแบบผมเขียนว่างิ้วงิ้วงิ้ว
มึงวิเคราะห์ไอ้เหี้ยก็มั่วอยู่ดี
ผิดว่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยว
มีเขานะมี
เสียวมาก
อีกอันนึงอย่ารู้เลย
โอเคโอเค
ใครคนแรก
อัศวินและนกแก้ว
กูรู้เลย
อะไรอะ
อะไรวะ
หายหมดหายหมด
หัวท้าย
ตายก่อน
หัวท้ายก่อน
มาสิพี่บอลยังไงครับพี่
ไม้ อ้าวเหลือเลยเหรอ
เฮียรู้ละ
จริงไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
เออจริง
จดไว้ก่อนได้ไหมจดไว้ก่อนได้ไหม
จด
ไว้ก่อนไอ้ตอนเนี้ยจดไว้ก่อน
ตอนแรกคิดคำนี้เลย
ไม้กินเผ็ดไม้กินเผ็ด
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ย
จิงจิงจีติ๊บจีลาลาพอ
แต่มาชื่อโพไม่ใช่พอ
โพ
สงสัยชิน
ใช่
พอชินเริ่มมาประโยคแรกคือเรียน
ใช่
เดี๋ยวใจเย็นกูเข้าใจมึง
เหมือนเดิมพี่
ถ้าเกิดมึงจะสงสัยอ่ะสงสัยเบสมันกว้างกว่ากูอีกนะเว้ย
ไม่แต่มีสิทธิ์
มันกว้างกว่านะ
ไม่แต่ว่าคำแรกมึงอะคำว่าเรียน
เฮ้ยเฮ้ย โมโหเขาด้วยเหรอ บอลพวกกู บอลพวกกูอย่าจับมือกูชินกูไม่เคย
กูเคยเล่นเกมพลาดที่ไหน
ไอโอ้โห
ผมเขียนว่างิ้วงิ้วงิ้ว
โอ้โห
ทุกคนวางแป้นพิมพ์นี้นะชินคอมเมนต์
รออยู่เลยอ่ะ
เอานิ้ววาง
รอแล้ว
ไม่ได้จุง
ฟอหอกอดอแล้วอ่ะ
โหวตเลยไหมล่ะสุดใจจะไขว่คว้านะ
โอ้ยกูตายละนี่กูตายละ
มาสิพี่บอลยังไงครับพี่
อ้าวเหลือเลยเหรอ
เฮียรู้ละ
สงสัยชิน
ใช่
พอชินเริ่มมาประโยคแรกคือเรียน
เดี๋ยวใจเย็นกูเข้าใจมึงถ้าเกิดมึงจะสงสัยอ่ะสงสัยเบส มันกว้างกว่ากูอีกนะเว้ย
1 2 3
ชิ
น
เดี๋ยวพวกมึงน่าหลากัน
ชินเป็นคนธรรมดา
หลา
หลา
ก็มี
หลาแต่หลาเลยหลาที่กูวิเคราะห์ถูกต้องหลา
สมัครเริ่มคนแรก
ทีเนี้ยใครพูดอะไรก็ได้แล้วอ่ะ
ใช่
ซวยแล้วอ่ะ
ไม่ดิไม่ดิถ้ามัน under มันก็ไปวิเคราะห์ถ้าเราพูดเดี๋ยวมันก็วิเคราะห์อีก
ขอน้ำเยอะๆไม่ใช่กูไม่ใช่กู
จับได้แล้วจับได้แล้ว
เลื่อนเข้าเลื่อนออก
กบเหลา
ตายกบ
กบเหลา
แต่น้ำมันเยอะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครไปก็ได้คนนึง
แต่พี่ก็เข้าใจผมกันนี่
เดี๋ยวยังไม่โหวตเบนไง
อ้าว
วันนี้ก่อน
ไม่บอกกลัว
ทำเพื่อประชาชนบอล
ชลบุรี
มึงทำเพื่อประชาชน
เมื่อกี้กูแพ้ไปแล้ว
มึงทำเพื่อประชาชน
ไม่ดิถ้ามัน under
มันวิเคราะห์จากเกมแรก
มันก็ไปวิเคราะห์ถ้าเราพูดเดี๋ยวมันก็วิเคราะห์อีก
บอลพวกกู
แต่พี่ก็เข้าใจผมกันนี่
หนึ่งสองสามชิง
เย้
Undercover โอ้ไม่ใช่คน
เกือบแล้วกู
ผมชี้ถูกนะ
เจอ
โอเคไหม
ชี้อะไรผม
ทำไมล่ะ
ผมไม่ได้จูงผมไม่ได้จูงใช่ไหมล่ะประชาชนนะครับผมเป็นฝ่ายชนะ
แต่ทีนี้
รอดไปได้
ประชาชนได้คำว่าดินสอสี Undercover ได้สีเทียนนะครับ
สีเทียน
และเติ้ลที่บอกว่ารู้แล้วรู้แล้วตอบว่า
สี่ไม้
เฮ้ยแต่ก็ใกล้เคียง
ก็ใกล้เคียง
ไม่แต่ตอนแรกบอกอะไร
เขียนว่าการศึกษา จบไปแล้วนะครับ 2 เกมนะครับ
ครับ
intro ของเรากันไปแล้วยังไม่หมดนะครับ เพราะคลิปนี้เราจะตัดด้วย HP ZBook Power G10 ที่จะทำให้การทำงานหนักๆของคุณเนี่ยไหลลื่นมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามี CPU Intel Gen 13 Core i7 นะครับผม
แล้วที่สำคัญนะครับ งานไหนที่ต้องการการแบบว่าเกรดสีบอกเลยว่าไม่เพี้ยนแน่นอน เพราะ Dream Color ค่าสีตรง 100% นะครับ บน Panel IPS Grade คุณสมบัติแน่นแบบของดีเลยนะ
โอเค วันนี้นะครับ 2 เกมจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ก็ตื่นเต้นมากนะ เพราะว่าคิดว่ามึงอาจจะตอบได้แน่ๆเพราะว่า
มันยากครับมันยากหลังๆผมเริ่มตอบไม่ได้แล้ว เพราะว่ารู้มากครับ เพราะผมใช้ HP ZBook Power G10 คือเอาง่ายๆเนี่ยโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยมันใช้ง่ายทำให้ผมไม่เปลืองแรมสมองผมมันใช้ง่ายใช้คล่องทำให้ผมมีเวลาในการวิเคราะห์หรือคิดเรื่องอื่น หรือแบบว่าไม่เปลืองแรมตัวเอง
ใช่
นะครับผมต้องขอบคุณ HP ZBook Power G10 จริงๆนะครับที่วันนี้มาสปอนเซอร์เรา
ใช่ครับ
นะครับผมวันนี้นะครับ Undercover เกมจูงควายขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม